ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL บาย TSUYOI
เปิดคลิปนาทีหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราตั้งปืนกลเตรียมกราดใส่ฐานและทหารเขมรบุกประชิดขณะที่เสียงคล้ายบอมแนวรั้วสองฝ่ายหลบเข้าบังเกอร์วุ่นจากที่มีการรายงานการสร้างสถานการณ์ของทหารกัมพูชาบริเวณตรงข้ามกับบ้านชำรากของไทยหลังจากที่หน่วยนาวิกโยธินเข้าปฏิบัติการเคลียร์บ้านสามหลังซึ่งก็มีเหตุการณ์คล้ายเสียงบอมขณะที่ฝ่ายไทยก็ได้มีการเปิดเผยหลักฐานและเตรียมที่จะตอบโต้โดยชุดอาวุธรุนแรง ทั้งนี้สถานการณ์ดังกล่าวค่ะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2568 เมื่อนาวาเอกธรรมนูญวรรณาผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดได้มีการเปิดเผยถึงเหตุการณ์ที่คณะผู้สังเกตการฝ่ายกัมพูชา AOT ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงบริเวณชายแดนไทยและกัมพูชาบ้านธมอดาอำเภอเวียนเวงจังหวัดโพธิสัตว์อยู่ตรงข้ามกับบ้านชำรากตำบลชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดระหว่างการตรวจพื้นที่คณะผู้สังเกตการได้ยินเสียงคล้ายกับปืนดังขึ้นหลายครั้งจากฝั่งไทยจนต้องมีการรีบยุติภารกิจและถอนกำลังกลับโดยเข้าใจผิดคิดว่าฝ่ายไทยเป็นผู้เปิดฉากซึ่งถูกมองว่าเป็นการละเมิดข้อตกลงและมีการรายงานกลับไปยังต้นสังกัดของฝ่ายกัมพูชานาวาเอกธรรมนูญระบุว่าความจริงแล้วเป็นฝ่ายทหารกัมพูชาที่นำกำลังประมาณ 30 นายเข้ามาประชิดแนวชายแดนบริเวณฐานจอมมวยใกล้กับบ้านสามหลังก่อนทำการจุดประทัดหลายสิบนัดแล้วโยนเข้ามาในฝั่งประเทศไทยเพื่อสร้างเสียงดังคล้ายกับเสียงปืนทหารไทยที่ประจำการอยู่ในพื้นที่ได้บันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ทั้งหมดพร้อมกับมีการรายงานให้ตนทราบทันทีและยืนยันว่าเป็นการยั่วยุจากฝ่ายกัมพูชาทำให้คณะผู้สังเกตการเข้าใจผิดคิดว่าเป็นฝ่ายไทยที่ละเมิดข้อตกลงขณะนี้ได้มีการรายงานข้อเท็จจริงทั้งหมดต่อผู้บังคับบัญชาแล้วผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดเปิดเผยว่าสำนักข่าว Fresh News สื่อของกัมพูชารายงานกระทรวงกลาโหมกัมพูชานำคณะผู้สังเกตการอาเซียนหรือว่า AOT ฝ่ายกัมพูชาได้ลงพื้นที่ตรวจสอบการหยุดยิงที่บริเวณด่านตรวจตำบลธมอดาอำเภอเวียงเวงจังหวัดโพธิสัตว์เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2568 จากการตรวจสอบพบว่าไม่ใช่คณะผู้สังเกตการอาเซียนแต่เป็นเพียงทหารของฝ่ายกัมพูชาจัดฉากให้เหมือนและคล้ายกับคณะ AOT เช่นการสวมหมวกสีฟ้าการแต่งกายคล้ายกับทหารชาติอื่นนอกจากนี้นาวาเอกธรรมนูญยังมีการกล่าวต่ออีกว่าในช่วงเวลาดังกล่าวตนเองอยู่ในพื้นที่ด้วยเช่นกันจึงได้ส่องกล้องทางไกลพร้อมกับนำโดรนขึ้นบินตรวจสอบพื้นที่เพื่อติดตามสถานการณ์ระหว่างกำลังส่องกล้องก็ได้ยินเสียงคล้ายกับประทัดหนึ่งนัดไม่นานคณะ AOT ปลอมก็สไลด์ตัวออกไป ซึ่งเหตุการณ์นี้ฝ่ายกัมพูชาตั้งใจที่จะใส่ร้ายทหารนาวิกโยธินตราด อย่างไรก็ตามพลเรือตรีปารัตน์รัตนชัยพันธ์โฆษกกองทัพเรือชี้แจงว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นเขตปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในระยะที่ 1 ของศูนย์ปฏิบัติการทุ่นเพื่อมนุษยธรรม หรือว่า TMAC ซึ่งปฏิบัติการอยู่ที่บ้านชำราก ตำบลชำราก อำเภอเมืองจังหวัดตราด ซึ่งเป็นพื้นที่ภายในเขตอธิปไตยของไทยอย่างชัดเจนและเป็นพื้นที่เดียวกันกับที่ฝ่ายไทยสามารถเก็บกู้วัตถุได้เป็นจำนวนมาก รวมทั้งระเบิด PMN2 ที่มีสภาพใหม่ ซึ่งคาดการณ์กันว่ามีการลักลอบเข้ามาวางทุ่นสังหารเมื่อไม่นานมานี้ เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2568 หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดที่มีการลาดตระเวนคุ้มกันชุดเก็บกู้ก็พบว่ามีทหารกัมพูชาหลายนายได้นำคณะ AOT Cambodia มาปรากฏตัวบริเวณแนวรั้วลวดหนามที่ฝ่ายไทยจัดทำไว้ และเพื่อป้องกันอันตรายจากทุ่น และเพื่อมิให้ฝ่ายกัมพูชาเข้ามารบกวนการเก็บทุ่นของฝ่ายไทยได้เหมือนที่เคยปฏิบัติมา และได้พยายามที่จะขอข้ามแนวรั้วลวดหนามเข้ามา ซึ่งทางฝ่ายไทยไม่อนุญาตต่อมาวันที่ 19 พฤศจิกายน 2568 เวลาประมาณ 11 นาฬิกา ระหว่างที่หน่วย TMAC ของไทยปฏิบัติงานต่อเนื่อง ได้สังเกตเห็นกลุ่มทหารกัมพูชากำลังสังเกตการอยู่ภายในฐานจอมวย ซึ่งอยู่ห่างจากแนวรั้วลวดหนามประมาณ 150 เมตร ได้เกิดเสียงดังคล้ายกับประทัดบริเวณไม่ไกลจากบริเวณนั้น กำลังพลทั้งสองฝ่ายได้ทำการเข้าสู่ที่กำบังตามมาตรการความปลอดภัย ภายหลังจากการตรวจสอบโดยละเอียดของฝ่ายไทยพบว่าไม่มีการใช้อาวุธหรือปฏิบัติการใดๆจากฝ่ายไทย ทางนี้กองทัพเรือยังคงยึดมั่นและรักษาความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดน และพร้อมที่จะประสานงานผ่านกลไกความร่วมมือที่มีอยู่ เพื่อป้องกันความเข้าใจผิดและไม่ให้เกิดความตึงเครียดเพิ่มขึ้น
จับตาสถานการณ์โลก เท่าทันทุกเหตุการณ์ สู่การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัย 3 ข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่1นะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่า 3 เดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กัน ซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่ 3ก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่2นะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่3นะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้า มีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชา เพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้าม วันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดย คุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ 15 เล่ม เพียง 1,990 บาท เฉลี่ยเล่มละ 132 บาท เท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เราด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูกข้อจาก TL by TSUYOI
หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินประกาศรบ BHQ ท้ามาเลยไม่กลัว หลังลือขนอาวุธหนักประชิดชายแดนตราดแล้ว ลั่นไม่จำเป็นประท้วง บุกมาก็ใส่ จากที่มีการรายงานกองกำลังพิเศษของกัมพูชา มีการเคลื่อนประชิดชายแดนจำนวนมากในหลายพื้นที่ ขณะที่อาวุธหนักก็ลำเลียงมาอย่างต่อเนื่องท่ามกลางสัญญาณของกองทัพไทยที่รู้แผนการนี้แล้ว พร้อมตอบโต้อย่างเต็มรูปแบบ ทั้งยังประกาศท้ารบด้วยล่าสุดวันนี้ 20 พฤศจิกายน 2568 เพจไทยทริบูได้มีการออกมาโพสต์ข้อความเผยแพร่ถึงหน่วยรบพิเศษของกัมพูชา ซึ่งมีเนื้อหาบางช่วงที่สำคัญระบุว่าฮุนเซนส่งกองกำลัง BHQ ติดอาวุธเข้าประชิดพรมแดน สัญญาณกดดันไทย กลางจุดเปราะชายแดน หรือยุทธศาสตร์ยึดพื้นที่ก่อนเจรจามีการรายงานว่ารัฐบาลกัมพูชาภายใต้การนำของฮุนเซนได้สั่งการให้กองกำลัง BHQ ซึ่งเป็นหน่วยกำลังพร้อมรบเคลื่อนที่เร็วของกองทัพกัมพูชา เคลื่อนพลและอาวุธหนักเข้าสู่แนวพรมแดนติดไทยในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2568 ข้อมูลจากฝ่ายความมั่นคงไทยระบุว่ากัมพูชาได้ส่งกำลัง BHQ เข้าพื้นที่ใกล้เขตอุตตะควายติดกับแนวชายแดนไทยหลายจุดโดยเฉพาะในพื้นที่เขตจังหวัดบันทายมีชัยและจังหวัดอุดรมีชัยซึ่งอยู่ตรงข้ามกับจังหวัดสระแก้วและบุรีรัมย์รายงานระบุว่ามีการเคลื่อนย้ายรถหุ้มเกราะล้อยาง 4x4 รถบรรทุกทหารพร้อมกำลังพลเวรผัดอาวุธหนักติดตั้งบนรถ Heavy Machine Gun ระบบสื่อสารสนามรบกองร้อยและชุดลาดตระเวนพิเศษติดอาวุธครบมือขณะปัญหาการเมืองภายในกัมพูชารัฐบาลฮุนมาเน็ตภายใต้การบังคับบัญชาของฮุนเซนยังต้องรักษาความนิยมจากกองทัพโดยอาศัยการแสดงอำนาจที่ชายแดนเป็นวิธีหนึ่งในการตอกย้ำบทบาทผู้นำด้านความมั่นคงเป็นสัญญาณตอบโต้ไทยหลังไทยส่งเรือรบเครื่องบินลาดตระเวนในช่วงเวลาเดียวกันกองทัพไทยเพิ่งมีการส่งเรือรบของกองทัพเรือลงลาดตระเวนและโดรนสำรวจแนวเขตเพื่อให้2ทีมพิสูจน์หลักฐานทุ่นระเบิดหลายชุดปลอดภัยฝ่ายไทยโดยเฉพาะกองกำลังบุรพา พลตรีเบญจพลเดชาติวงศ์ณอยุธยากองทัพภาคที่ 1ได้เพิ่มการลาดตระเวนร่วมและตรวจสอบการเคลื่อนกำลังของฝ่ายกัมพูชาแบบ 24 ชั่วโมงผ่านโดรนผสมผสาน 2 ระบบเรดาร์เคลื่อนที่พร้อมกับรายงานของชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนแหล่งข่าวความมั่นคงยืนยันว่ากัมพูชายังไม่อยู่ในสถานะพร้อมเปิดการปะทะแต่เป็นภาวะโชว์กำลังเพื่อการเมืองภายในและเพื่อกดดันไทยในช่วงเจรจาเขตแดนมากกว่าแต่ไทยมีการเตรียมแผนตอบสนองฉุกเฉินในกรณีสถานการณ์ลุกลามการที่ฮุนเซนส่งกองกำลัง BHQ เข้าแนวพรมแดนไม่ใช่เพียงแค่การรักษาความปลอดภัยแต่เป็นเหมือนเกมการเมืองระดับภูมิภาคซึ่งฝ่ายไทยยังคงใช้ท่าทีระมัดระวังยังเน้นการประสานงานทางการทูตและเพิ่มการติดตามสถานการณ์ในระดับสูงขณะที่ในวันเดียวกันนาวาเอกธรรมนูญวรรณาผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดได้มีการเปิดเผยกรณีกัมพูชาสร้างสถานการณ์ในส่วนของเสียงปืนเป็นเพียงเสียงประทัดเพียงหนึ่งนัดส่วนคณะผู้สังเกตการอาเซียนหรือว่า AOT ตนเองไม่ยืนยันแต่ตั้งข้อสงสัยใช้ AOT จริงมาสร้างสถานการณ์หรือให้ทหารกัมพูชาแต่งกายคล้ายคณะ AOT เพื่อสร้างสถานการณ์ก็ได้ส่วนการประท้วงนั้นไม่จำเป็นเพราะหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดเฉยๆกับเรื่องนี้อย่างไรก็ตามผู้สื่อข่าวมีการถามประเด็นกัมพูชานำกำลังหน่วยรบพิเศษ BHQ เข้ามายังชายแดนติดกับชายแดนตราดที่บ้านธมอดาเป็นจริงหรือไม่ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดระบุว่าเป็นเรื่องปกติในพื้นที่ความขัดแย้งเป็นเรื่องปกติในการปฏิบัติการทางทหารซึ่งเป็นการเตรียมพร้อมทหารปกติอาจจะสร้างข่าวขึ้นมาให้ฝ่ายไทยกลัวแต่เราไม่สนใจในเรื่องนี้เพราะหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดได้เตรียมการพร้อมขั้นสูงสุดรับมือสถานการณ์ตลอดเวลาไม่ได้กลัวอะไร
จับตาสถานการณ์โลก เท่าทันทุกเหตุการณ์ สู่การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัย 3 ข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่1นะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่า 3 เดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กันซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่3ก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่2นะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่3นะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบท่านในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้า มีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชา เพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้าม วันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดย คุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ 15 เล่ม เพียง 1,990 บาท เฉลี่ยเล่มละ 132 บาท เท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด